ช่อง 99 เวลานี่เห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ข้างบนคือโฉมหน้าของนักแข่ง
นักแข่งครับนักแข่งครับ
พร้อมแล้วให้สัญญาณเลยนะฮะเราก็จะคุยไปแล้วก็ดู มันวิ่งอยู่ในน้ำกัน
นักแข่งครับเอาเรือเข้าที่เลยครับผม
นี่ครับมันคือรุ่น
Open รุ่น Open ก็คือเป็นรุ่นที่
หนึ่งรอบ
ความเร็วสูงสุดแล้วตอนนี้
โอ้
นะฮะ
จัดหนักเลยรุ่นนี้เปิดเต็มที่มีอะไรก็เอาลงใส่เรือกันไป
ใช่ครับ ฮะ ไม่มีอะไรจำกัดคือใส่ได้ใส่มาเลย
อันนี้ ในสุดคือใครลองกลาง
ในสุดคือคุณเดียวครับ
คนเดียวลองลงมาพี่
ฮะตรงกลางคือคุณโอ
โอ้ต่อไป
ริมสุดเลยก็คือคุณโออีกจะเรียกคุณโออ้วนกับคุณโอหมอ
โอเค
นะครับลำกลางคือคุณโออ้วน
โอเคใครเป็นคนนับใครเป็นกรรมการสนามพี่มีใช่ไหม
ก็ กรรมการเดี๋ยวช่วยนับด้วยนะครับ
อุ้ยความมันสะใจมันอยู่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันว่าลำเนี้ยตัวเต็ง สุดๆคือ
อาจารย์พร้อมยัง
ถ้าเต็งสุดก็จะเป็นสีส้มครับของโอหมอ
เราจะมาตามเชียร์กัน
ฮะตัวนี้ มอเตอร์แจ่มสุด
เอาพี่
ฮะ
พร้อมพี่ลุยเลยไม่ต้องรอผมเตรียมผ้า
แข่งกัน 4 รอบนะครับ
สี่รอบ
4 รอบครับผมอ้าว
ระวังน้ำ
แล้ว
หนึ่งสองสาม
ไป โอ้ยโอ้ยสีส้มไปไหนสีส้มไปไหนสีส้มไปไหนมองไม่เห็นเลยมองไม่ทันไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปแล้วสีส้มไปแล้วครับสีส้มเชียร์ไปแล้วไปสองเหลือหนึ่ง
ไปแล้วครับ
ห้ามหยุดห้ามหยุดเอาจนลงเอาจนจบ
นี่ครับพอความแรงแรงมากๆปุ๊บก็จะหงายท้อง
โอ้โห นี่ open นะฮะเนี่ยผมว่าเขาตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวเอากลับมาใหม่ดีกว่าครับ
เอากลับมาใหม่ใช่ไหม
เอากลับมาใหม่ดีกว่าขอ
ทั้งสามลำเลยใช่ไหม
คุณบางช่วยเก็บเรือทีครับผม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่